สันตีฆสตะปรชชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะปาปัสสะอาการนัง กุศลโสปสัมปทาสจิตตปริโยทปนันติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาประชุมพร้อมกันณศาลามหาราชแห่งนี้ เพื่อจะฟังพระธรรมเทศนาจนกว่าจะยุติด้วยเวลาสืบต่อไป ไม่เป็นไรนะโยมนะถือเอาก็ได้ใหม่นะ ไม่เป็นไรไม่ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร นะ อันนี้ได้แล้วล่ะนะถือเอาก็ได้ บรรยายธรรมวันนี้นะ วันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มาฟังธรรมวันธรรมสวนะคือการฟังธรรม เป็นวันที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านโดยเฉพาะ อุบาสกอุบาสิกา ของแต่ละวัดก็จะมาทำบุญสุนทานกันตามวัดที่เราคุ้นเคยที่เรา มี ศรัทธาต่อวัดนั้นๆโดยเฉพาะคณะศรัทธาของวัดใหญ่ นะเวลาพระ ท่านทำภัตกิจก็จะมีการนิมนต์พระขึ้นเทศน์ขึ้นบรรยาย ให้กับญาติโยมได้ฟังกัน เป็นธรรมเนียมของวัดใหญ่ ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่อาตมาจำความได้ที่มาอยู่วัดใหญ่นี่ก็ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ไพโรจน์ภัทรธาดา ช่วงนั้นก็ มีการเทศน์การบรรยายแบบนี้ทุกวันพระ แล้ววัดใหญ่นี้ก็จะมีการเทศน์การบรรยายกันเนี่ยสองที่ก็คือหนึ่งที่ศาลามหาราชแห่งนี้ แล้วก็อีกที่หนึ่ง นั่นก็คือในพระอุโบสถ ของวัดใหญ่ ซึ่งก็จะมีตัวแทนของคณะสงฆ์ไปแสดงธรรมให้ญาติโยมได้ฟังกัน ฉะนั้นญาติโยมก็มีโอกาสได้ฟังธรรมสองที่สองจุดสองเวลา ช่วงเช้าที่พระทำภัตกิจญาติโยมก็มาฟังธรรมที่ศาลา พอหลังจากทำภัตกิจเรียบร้อยแล้ว โยมไป เขาเรียกว่าไปรักษาศีลอุโบสถ ก็มีโอกาสได้ฟังธรรมด้วย แล้วเมื่อก่อนนู้น เขามีช่วงบ่ายอีกนะที่อาตมาจำได้นะมีช่วงบ่าย นะก็จะมีการปฏิบัติธรรมนะนี่ก็คือธรรมเนียม อะไรที่เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีนะเราควรรักษาไว้ นะโดยเฉพาะพวกเราชาวพุทธนะธรรมเนียมประเพณีต่างๆเรารักษาไว้เนี่ยมันเป็น วัฒนธรรมประเพณีของคนไทย อย่างเมื่อวันพระก่อนๆโน้นอาตมาพูดถึงวัฒนธรรมประเพณี อย่างวันพระวันนี้นะถ้าตาม ธรรมเนียมของเราชาวพุทธคนไทยเนี่ยหลายพื้นที่นะวันนี้ถือเป็นวันพระสำคัญ ถ้าจะเป็นทางภาคอีสาน วันนี้จะเป็นบุญบุญข้าวสากนะญาติโยมคงจะเคยได้ยินนะบุญข้าวสาก บุญที่ ทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับจากไป บุญข้าวสาก คนอีสานเขาจะ นำเอาข้าว มาทำบุญแบบนี้แหละตอนช่วงเช้า สายๆก็จะนำเอาเป็นภัตตาหารมาถวายพระแล้วก็ทำเป็นกระทงน้อยๆเอาไปให้กับบรรพบุรุษวางไว้ตามจุดต่างๆในบริเวณวัดบุญข้าวสาก ถ้าเป็นทางภาคกลาง ก็เป็นบุญกยาศาสตร์ วันนี้เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ยนะ หรือสิบสี่ค่ำเดือนสิบเนี่ย จะเป็นบุญกยาศาสตร์ ถ้าเป็นภาคเหนือ ก็จะเป็นบุญ ฉลากพัดเออนี่ก็เป็นประเพณีของพวกเราชาวไทยชาวพุทธ แต่ละที่แต่ละแห่งไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นปักใต้ก็จะเป็นบุญ ชิงเปรตนะอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมประเพณีของคนไทย แต่ละภาคแต่ละ ภูมิภาคแต่ละประเทศก็จะต่างกันถ้าเป็นคนจีนวันนี้ก็เป็นวันสำคัญเหมือนกัน วันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์นะฉะนั้นก็วันนี้สังเกตดู ตามวงฉันเนี่ยนะกายศาสตร์ก็ไม่มีนะโยมนะ แสดงว่าเราลืมประเพณีแล้วนะ กายศาสตร์ไม่มีขนมไหว้พระจันทร์อาจจะน้อยหน่อยเศรษฐกิจไม่ค่อยมีนะก็ขนมไหว้พระจันทร์อาจจะไม่ค่อยจะมีเพราะนั้นประเพณีเหล่านี้ เป็นความดีของสังคมไทยเรา เมื่อสักครู่นี้ ได้ยกพระบาลีว่า สัพพะปาปัสสะกรนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทัปปนังเนี่ย ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่สามหลัก หลักของการละชั่ว หลักของการทำความดี หลักของการทำจิตใจพัฒนาใจให้บริสุทธิ์ หลักของพระพุทธเจ้ามีสามหลัก สิ่งที่เรามาทำอยู่เนี่ยโดยเฉพาะการมาทำบุญเนี่ย เป็นหลักที่หนึ่งในสามหลักนั้นก็คือการทำความดี ฉะนั้นเวลา พระพุทธเจ้าสอน เหล่าพระสาวกสอนให้พวกเราชาวพุทธได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านจะถือหลักสามข้อนี้นะ หลักของการละชั่วเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงวางหลักไว้ ห้าอย่างให้เราได้ละนะก็เรียกว่าเบญจศีลที่เราจะต้องละ เช่น ไม่เบียดเบียนกันในสังคมคนเราอยู่ในสังคมไม่เบียดเบียนกันด้วยกายวาจาใจ ไม่เบียดเบียนกันด้วยการประทุษร้ายกัน ด้วยกาย ด้วยวาจา วาจานี้ก็ประทุษร้ายคนได้ ทิ่มแทงคนได้เหมือนกันจิตใจก็ผูกอาฆาตมัดร้ายคนได้เหมือนกัน ฉะนั้นข้อหนึ่งคือไม่เบียดเบียนกัน ข้อสอง ไม่ลักไม่ขโมย นะไม่ทุจริตคอร์รัปชันต่างๆซึ่งก่อให้เกิดสังคมเดือดร้อนนะญาติโยมถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกไปสักสองสามหมื่นนี่ก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมบางคนเนี่ยถูกหลอกถูกโกงไปเนี่ย ล้านสองล้านผูกคอตายยิงตัวตาย บางคนฆ่าครอบครัวทั้งครอบครัวตายอย่างเป็นข่าว ภรรยาถูกคอลเซ็นเตอร์ หลอกไปเนี่ยสามีคนที่เป็นพ่อบ้านยิงแม่บ้านตายยิงตัวเองตายเพราะมีคนผิดข้อศีลข้อสองหลอกลวงเห็นไหม แค่ ทำชั่วแค่ข้อเดียวเนี่ยคนเดือดร้อนหมดเลย ข้อที่สามข้อกาเมนะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ครอบครัวจะอยู่กันเป็นสุขต้องมีความซื่อตรงต่อกันรักกัน นะซื่อสัตย์ต่อกันถ้าเกิดครอบครัวใดประพฤติผิดต่อกันเนี่ยครอบครัวนั้นอยู่ไม่เป็นสุขบ้านแตกนะพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า นะให้ละสิ่งเหล่านี้เรียกว่าละชั่ว ไม่โกหกไม่นินทาว่าร้ายอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งข้อที่เป็นข้อที่สี่นะ แล้วข้อที่ห้าคือ เครื่องดองของเมาทั้งหลายทำให้ขาดสติ สิ่งเหล่านี้เป็นความชั่วทั้งนั้นพระเจ้าให้ละ ละชั่วแล้วพระองค์ไม่ได้ให้ละเฉยๆให้ทำความดีด้วย บางท่านบางคนก็บอกว่าละชั่วมันก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องให้ทำดีข้อที่สองต่อนะสัพพะปาปสะกรณังคือละชั่ว ทำไมต้องมีข้อสองคือกุศลสูปสัมปทา อันนี้อาตมายกตัวอย่างให้ญาติโยมได้เห็นเป็นรูปธรรมว่า คนละชั่วเนี่ยเหมือนรูปปั้น เหมือนก้อนหิน ญาติโยมสังเกตไหม อาตมาเคยไปที่วัดแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะเขาปั้นรูปเปรตไว้เต็มเลยในในวัด อาตมาก็เดินชมวัดนะ เห็นเปรตแต่ละตัวมันยืนเรียงกันเนี่ยมันไม่ทะเลาะกันนะโยมนะ เออมันไม่ทะเลาะกันถ้าเกิดเปรตกลุ่มนั้นนะมันทะเลาะกันนะอาตมาว่าวัดนั้นอยู่ไม่ได้นะ เออ มันไม่ทะเลาะกันมันไม่เอามือเอาเท้าไปเตะตีกันนะ อ่าที่ที่วัดแห่งนั้นที่สุพรรณบุรีเออ ก็เลยนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนให้ละชั่ว คนละชั่วน่ะเหมือนคนเป็นหุ่นยนต์เป็นรูปปั้นเป็นก้อนหินไม่มีชีวิตจิตใจ อยู่เฉยๆนะคนละชั่วนะ แต่ก็อยู่เฉยๆการอยู่เฉยๆเนี่ยก็ทำให้สังคมสงบสุขได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะให้สังคมสงบสุขจริงๆเนี่ยเราต้องมีข้อที่ข้อที่สองก็คือกุศลสูปสัมปทา คือการทำความดี ละชั่วอย่างเช่นเราไม่เบียดเบียนปาณาติบาตไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราก็ต้องมีฝั่งเบญจธรรมฝั่งความดีก็เรียกว่าฝั่งเบญจธรรม เราต้องมีเมตตากรุณานี่คือทำดีนะโยมนะ คนละชั่วบางคนนะไม่มีเมตตาต่อคนอื่นก็มี นะไม่มีความสงสารกรุณาคนอื่นก็มีนะอยู่เฉยๆเหมือนหุ่นยนต์นะเหมือนรูปปั้น ฉะนั้นพระเจ้าจึงสอน ข้อที่สอง ก็คือให้ทำความดี นั่นก็คือมีเมตตามีกรุณาต่อผู้อื่น ไม่ลักทรัพย์คือละชั่ว คนไม่ลักทรัพย์เนี่ยก็ดีอยู่แล้วสังคมไหนไม่มีคนขี้ขโมย ขี้โกงสังคมนั้นก็เป็นปกติสุขดีอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้ดี เราต้องมีสัมมาอาชีวะนี่คือทำความดีคือมีสัมมาอาชีวะ ทุกคนประกอบสัมมาอาชีวะสุจริตไม่ลักไม่ขโมยไม่คอยฉกชิงวิ่งราวของใครเนี่ยก็ทำให้สังคมสงบสุขมีความสุข ข้อที่สามละชั่วก็คือไม่ประพฤติผิดในกามถ้าจะให้ดีพุทธเจ้าสอนว่าต้องทำดีต่อไม่ใช่อยู่ไม่ประพฤติผิดในกามแล้วก็อยู่เฉยๆไม่ใช่ ต้องทำความดีต่อก็คือต้องมีกามสังวร เนี่ยทำความดีกามสังวรคือสำรวมในกาม มีความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตนเองเหล่านี้คือทำความดีนะข้อที่สาม ข้อที่สี่พุทธเจ้าให้ละชั่วคือไม่ โกหกมุสาวาทา ไม่พูดเท็จไม่นินทาว่าร้าย พุทธเจ้าสอนให้ทำดีต่อไปคือว่าให้มีสัจจะต่อกันสัจจะคือความจริงใจมีปิยวาจา วาจาที่อ่อนหวาน สัจจะจริงใจอ่อนหวานสิ่งเหล่านี้เป็นความดีไม่ใช่ว่าไม่มุสาฉันก็ช่วยเป็นหุ่นยนต์เป็นรูปปั้น นะแต่ไม่ทำอย่างอื่นต่อไปเลยพระเจ้าสอนต่อคือว่าคุณอยู่เฉยๆไม่โกหกแล้วคุณต้องพูด สัจจะคือคำจริงนะ ปิยวาจาคือพูดจาอ่อนหวานนะไม่กระโชกโคกฮาก พูดจามีน้ำมีนวล ไม่พูดห้วนห้วน เหมือนมะนาวไม่มีน้ำไงนะ ฉะนั้นพระเจ้าสอน ครบวงจรคือ ไม่โกหกแต่คุณต้องพูดสัจจะคำจริงแล้วก็ปิยวาจาด้วย พระเจ้าสอนให้ละชั่วคือไม่ดื่มสุราเมรัยเพราะสุราเมรัยแล้วนั้นทำให้ขาดสติเนอต้องฝึกสติบ่อยๆเนี่ยละสิ่งแล้วต้องฝึกสติด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนพระเจ้าสัพพะปาปัสสะกระนังละชั่ว ทำดีก็คือฝั่งเบญจธรรมคือทำดีฝั่งละชั่วคือเบญจศีล สิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า มีพระอาจารย์รูปหนึ่งนะท่านเขียนไว้ดี ถ้าเรารักษาฝั่งเบญจศีลได้ห้าข้อเนี่ย เราเหมือนได้ใบประกันห้าใบนะโยมนะ ใบประกันห้าใบเนี่ย เวลาเราซื้อใบประกันเราต้องเสียสตังค์นะประกันชีวิตเนี่ยอาตมา ถูกโยมมาถามขายบ่อยๆเลยนะพระอาจารย์ซื้อใบประกันหรือยังประกันอะไรประกันชีวิตโยมมาเสนอขายโยมเป็นตัวแทนของบริษัทนั้นบริษัทนี้ มาเสนอขาย ปีหนึ่งต้องจ่ายเบี้ยประกันเท่าไหร่เขาแจงมายิบเลยแล้วถ้าพระอาจารย์ไม่อยู่ตายมรณภาพพระอาจารย์จะได้เท่าไหร่ เออญาติพี่น้องจะได้เท่าไหร่เขาแจงมา เราต้องเสียเสียเงินซื้อใบประกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรารักษาศีลห้าข้อ ฝั่งละชั่วนะโยมนะ ไม่เบียดเบียนกันน่ะเราจะได้ใบประกันใบที่หนึ่งคือใบประกันความมั่นคงของชีวิตพระอาจารย์มนัสนี่ท่านจะคล่อง ใบประกันความมั่นคงของชีวิตพระอาจารย์ท่านสอนบ่อยอาตมาจำจากพระอาจารย์ท่าน ความมั่นคงของชีวิตหมายถึงอะไรทุกคนถ้าไม่เบียดเบียนกันเนี่ยญาติโยมไม่ต้องกลัวว่าใครจะมายิงมาฆ่ามาทำร้ายโยมไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปซื้อเลยเพราะว่าเรามีศีลกันทุกคนศีลข้อที่หนึ่งใบประกันความมั่นคงของชีวิต ถ้ารักษารักษาศีลข้อที่สอง คือไม่ลักทรัพย์อทินนาทาน เราจะได้ใบประกันใบที่สองคือได้ความมั่นคงของทรัพย์สินญาติโยมมาทำบุญนี่ไม่ต้องกลัวว่าทรัพย์สินในบ้านจะหายเพราะว่าทุกคนรักษาศีลข้อที่สอง ทุกคนมีใบประกันหมดความมั่นคงของทรัพย์สินมีหมดเท่ากันหมด ถ้าเรารักษาศีลข้อที่สามโยมลองคิดดูว่าได้ใบประกันอะไร ไม่ประพฤติผิดในกาม หลายท่านคงจะมีคำตอบแล้ว เราก็จะได้ใบประกันใบที่สามคือความมั่นคงของครอบครัว เออถ้าทุกคนซื่อสัตย์ต่อกัน ต่อหน้าอย่างไรรับหลังอย่างนั้น นะอาตมาชอบพัดของมหาปรริญญานะโยมนะ สังเกตพัดของมหาปรริญญาเนี่ย ถ้า พระองค์ใดได้มหาปรริญญานะท่านในหลวงท่านจะมอบพัดให้ ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเหมือนกันเลย นะข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยจะพลิกไปด้านไหนก็เหมือนกัน อันนี้เป็นคติธรรมว่า คนที่เป็นพระมหาปรริญญาเนี่ย ต่อหน้าอย่างไรรับหลังอย่างนั้น ไม่มีต่อหน้าอย่างหนึ่งรับหลังอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ หน้ากับหลังเหมือนกันพัดมหาปรริญญาญาติโยมเราไปดูนะเดี๋ยวออกพรรษานี้รับกฐินเดี๋ยวถ้าองค์ไหนมีพัดมหาปรริญญาเนี่ยจะสังเกตดูจะพลิกไปด้านไหนก็เหมือนกันหมด หน้าหลังเหมือนกัน ฉะนั้นก็เหมือนกัน ถ้าครอบครัวใด สามีภรรยาต่อหน้ารับหลังเหมือนกัน นะมีความซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยนะเราได้ใบประกันใบที่สามก็คือความมั่นคงของครอบครัว ส่วนศีลข้อที่สี่ ไม่มุสา เราจะได้ใบประกันอะไร ไม่มุสาไม่โกหก ไม่หลอกลวงกันเนี่ยถ้าทุกคนรักษาศีลเหมือนกันหมดอะ เราจะได้ใบประกันใบที่สี่ก็คือ ความมั่นคงในด้านของเครดิตนะโยมนะความน่าเชื่อถือ ญาติโยมท่านใดมีเครดิตดีนะไปธนาคารเนี่ยจะขอกู้เงินธนาคารหนึ่งล้านบาทเขาอนุมัติทันทีนะ แต่ถ้าญาติโยมท่านใด เครดิตไม่ดีนะ ขอเขาสักหมื่นเดียวเขาจะไม่ให้เลยโยมนะอย่าว่าแต่หมื่นร้อยเดียวก็ไม่ให้ครับ นะเพราะอะไรเพราะเราไม่มีเครดิตเนอะฉะนั้นใครรักษาศีลข้อที่สี่เนี่ยมุสาวาทาเวรมณีเนี่ยนะ จะได้ความมั่นคงในเรื่องของความน่าเชื่อถือ ญาติโยมก็ลองสังเกตดูถ้ามีเพื่อนเราสักคนหนึ่งบอกว่ามายืมตังค์สักพันหนึ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้มาคืนแล้วพรุ่งนี้มันทำเฉยนะ ไม่ยอมให้นะ ต่อไปมันมาขอยืมเราเนี่ยเราจะให้มันไหม ไอ้คนนี้มันขาดเครดิตแล้วนะ ขาดความน่าเชื่อถือแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนมันบอกเออ พอถึงวันพรุ่งนี้มาให้มาคืนให้เนี่ยโอ้ไอ้คนนี้มันมีเครดิตเฮ้ยยืมเพิ่มอีกสักสองพันเอาไปเลยเดี๋ยวมะรืนเนี่ยมาให้ มีเครดิตยืมง่าย ให้กู้ง่าย แต่ถ้าใครขาดเครดิตขาดความน่าเชื่อถือนะเรียบร้อยนะโยมนะฉะนั้นรักษาศีลข้อที่สี่เนี่ยได้ความมั่นคงของความน่าเชื่อถือมีเครดิตนะถ้าใครมีศีลข้อนี้นะ ส่วนข้อที่ห้า โยมลองคิดดูว่าเราจะได้ใบประกันอะไรสุราเมรยะถ้าเรารักษาศีลข้อห้า เราจะได้ใบประกันอีกใบหนึ่ง ใบที่ห้า นั่นก็คือ ประกันสุขภาพเออ เราเห็นมีบัตรทองประกันสุขภาพบัตรอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ดื่มสุรา ไม่เอายาเสพติดเข้าสู่ร่างกายไม่เอายาพิษเข้าสู่ร่างกาย เราจะได้ใบประกันที่ห้าก็คือประกันสุขภาพ เออข้อที่ห้านี่นะ ฉะนั้นการรักษาศีลก็คือละชั่ว แล้วได้ใบประกันห้าใบ ทำดีด้วยการปฏิบัติตามหลักเบญจธรรม คือมีเมตตามีกรุณามี สัมมาชีวะมีอาชีพสุจริต มีกรรมสังวรนะ มีสัจจะมีปิยวาจาแล้วก็มีสติ สิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนให้คนได้พัฒนาตนเองเริ่มจากการละชั่วก่อนให้สังคมมันปกติซะก่อน ให้มันเป็นปกติอยู่กันแบบสันติสุขซะก่อน แล้วก็ต่อเติมด้วยการทำความดีต่อกัน เบญจศีลคือละชั่วให้สังคมเหมือนรูปปั้น ไม่อย่างที่อาตมาไปเจอวัดที่สุพรรณบุรีถ้าเปรตทุกตัวเอามือตีกันเอาเท้าเตะกันเนี่ยนะ รับรองวัดนั้นเละตุ้มเป๊ะนะโยมนะ ที่สุพรรณแต่มันอยู่กันด้วยความสงบเพราะอะไรเพราะว่ามันอยู่กันแบบหุ่นยนต์ไงละชั่วนั้นเหมือนหุ่นยนต์ ไม่ทำชั่วต่อกันอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์แต่ถ้าเกิดว่าเราทำดีต่อกันเพิ่มมีเมตตาต่อกันกรุณาต่อกันเนี่ยสังคมนั้นก็เหมือนมีชีวิตจิตใจ สิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนที่พระเจ้าสอนอย่างครบวงจรเลยทีเดียวถ้าเราไปศึกษาให้ดีนะ ละชั่วเหมือนการทำตัวเองให้สงบซะก่อน ทำดีเนี่ยเหมือนทำให้เรามีความรู้สึกมีจิตใจต่อกันไม่เป็นหุ่นยนต์ แล้วก็จิตใจของเราก็ต้องพัฒนาตามสิ่งที่เราทำด้วยไม่ใช่ทำดีเพราะถูกบังคับทำดีด้วยความเต็มใจฉะนั้นสามข้อนี้ถ้าเราไปศึกษาให้ดีนะ เป็นประโยชน์ต่อพวกเราชาวพุทธและเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนะวันนี้อาตมาภาพ ได้ แสดงพระธรรมเทศนา ในรูปแบบของธรรมบรรยายให้กับญาติโยมได้ฟัง ในช่วงที่พระสงฆ์องค์เณรได้ฉันภัตตาหารก็คงจะพอสมควรแก่เวลาขณะนี้พระสงฆ์องค์เณรก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทศนาวาสาเนในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงอวยพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาทำบุญในวันนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคน เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้